อึบอึบใช้มือยืดใช้มือยืดไหมครับอืม
สวัสดีครับ ใครที่ชอบกินโรตีสายไหมกันบ้างครับ คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับ เชื่อว่าหลายคนเคยกิน แต่อาจจะยังไม่มีใครเคยเห็นวิธีการทำทุกคนรู้ไหมครับว่าก่อนที่จะมาเป็นสายไหมที่หอมหวานเรากินแล้วละลายในปากเลยเนี่ยมันมีวิธีและขั้นตอนการทำอย่างไรครับ วันนี้เราอยู่กันที่ร้านธันนรีอโยธยา ร้านโรตีสายไหมที่ขายอยู่ในตลาดน้ำอโยธยานะครับแล้วก็จะมาดูวิธีการทำสายไหมกันที่ร้านไอซักโรตีสายไหม ที่นี่ก็จะทำส่งหลายๆร้านนะครับร้านไอซักเนี่ยก็ถือว่าเป็นเจ้าใหญ่เลยเปิดมาสิบกว่าปีแล้วนะครับมาดูขั้นตอนการทำสายไหมครับอันดับแรกเลยก็คือการกวนเชื้อนะครับก็คือส่วนผสมเริ่มต้นที่ทำให้ได้เนื้อเส้นไหมที่เหนียวหนึบแล้วก็สามารถนำไปดึงเป็นเส้นฝอยๆได้แบบที่เราเห็นกันนะครับในนี้ก็จะประกอบด้วยแป้งสาลีกับน้ำมันบัวก็คือน้ำมันพืชตราบัวนะครับต้องเป็นยี่ห้อนี้เท่านั้นนะเพราะว่าส่วนใหญ่เขาจะไว้ทำขนมนะครับเอาไว้ทำกล้วยทอดกล้วยแขกกล้วยฉาบอะไรแบบนี้ครับมันจะหอมกว่าแล้วก็กวนเข้าด้วยกันนะครับน้ำมันกับแป้งเนี่ยนะครับกวนแค่นี้เลยเมื่อก่อนเขาจะใช้มือนะแต่เดี๋ยวนี้ใช้เครื่องแล้วนะครับกวนเหมือนกะละแมเลยนะครับอันนี้ยังไม่มีรสชาติเลยนะเป็นแป้งจืดๆเดี๋ยวจะต้องเอาไปผสมกับน้ำตาลอีกทีหนึ่งนะครับพอกวนได้ที่แล้วยังใช้ไม่ได้ครับต้องพักไว้หนึ่งคืนจากนั้นก็จะมาทำน้ำตาลนะครับรอบนึงจะใช้น้ำตาลทรายสองกิโลครึ่งเคี่ยวน้ำตาลทรายกับน้ำนะครับเคี่ยวไปเรื่อยๆจนน้ำมันระเหยออกหมดแต่ระวังอย่าให้มันไหม้นะครับอุณหภูมิในนี้ก็จะอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ องศาเป็นจุดที่น้ำตาลจะอยู่ในสถานะของเหลวหนืดนะครับยังไม่แข็งแล้วก็สามารถเปลี่ยนรูปร่างได้ขั้นตอนนี้ถ้าชอบสีสันต่างๆก็ใส่ลงไปเลยนะครับสีเขียวสีแดงสีเหลืองนะครับจะใส่รสใส่กลิ่นสตรอเบอรี่บลูเบอรี่หรือว่าโกโก้เขาจะใส่ผงโกโก้ลงไปเลยก็ได้เหมือนกันนะครับอันนี้เราจะทำให้ดูแบบสีธรรมดาสีธรรมชาติแบบดั้งเดิมอ่ะตอนนี้น้ำตาลก็เริ่มได้ที่แล้วนะครับเคี่ยวจนได้สีน้ำตาลออกสีทองคาราเมลแบบนี้ก็เทใส่กระมังแช่น้ำเพื่อทำให้มันคลายความร้อนขั้นตอนนี้ก็จะต้องทำให้มันเย็นนะครับแล้วก็ไม่แข็งด้วยคือมันต้องมีลักษณะที่สามารถยืดหยุ่นได้อย่างที่บอกนะครับถ้าเย็นเป็นก้อนแข็งเลยมันก็จะยืดไม่ได้ครับขั้นตอนนี้ก็เรียกว่าการแกะน้ำตาลต้องใช้ความชำนาญในการดูนิดนึงนะครับได้ออกมาเป็นก้อนแบบนี้แล้วขั้นตอนต่อไปก็ถือว่าเป็นขั้นตอนที่ยากที่สุดเลยก็คือการยืดสายไหมนะครับอันนี้ก็เป็นหัวเชื้อที่กวนแล้วนะครับพักไว้หนึ่งคืนใช้ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับตัวนี้แหละที่ทำให้สายไหมเรามีกลิ่นหอมนะครับแล้วก็ทำให้เนื้อน้ำตาลเนี่ยมีโครงสร้างที่ยืดหยุ่นไม่เปราะแล้วก็ไม่แตกครับเดี๋ยวมันจะเป็นเส้นสวยเลยแหละครับเวลาเขาดึงนะครับจากนั้นก็นี่เลยครับขั้นตอนสำคัญก็ดึงไปยืดไปนะครับขั้นตอนอื่นๆยังใช้เครื่องได้นะครับแต่การยืดสายไหมเนี่ยยังต้องใช้แรงคนอยู่เพราะว่ามันจะมีจังหวะดึงแรงดึงเบานะครับต้องเอาไปทบกันจังหวะที่เครื่องยังทำไม่ได้นะครับก็ดึงดึงม้วนๆทบๆกันไปแบบนี้นะครับดึงไปเรื่อยๆจากน้ำตาลที่เป็นก้อนพอมันผสมกับหัวเชื้อแล้วมันก็จะยืดแบบนี้นะครับแล้วมันก็จะออกมาเป็นเส้นบางๆเบาสลวยสวยงามเหมือนเส้นผมเลยนะครับแล้วก็ทิ้งให้คลายร้อนแล้วก็บรรจุใส่ถุงพร้อมขายครับที่นี่เขาทำสายไหมวันหนึ่งเนี่ยใช้น้ำตาลสองกระสอบนะครับก็คือห้าสิบกิโลจะได้สายไหมประมาณแปดสิบโลครับส่งทั่วประเทศเลยราคาไม่แพงด้วยครับจากน้ำตาลก้อนเมื่อกี้กลายเป็นสายไหมภายในเวลาไม่ถึงสิบห้านาทีครับมหัศจรรย์มากเลยนะโรตีสายไหมเป็นขนมที่ขึ้นชื่อของอยุธยานะครับใครมาก็ต้องซื้อกลับแล้วก็มีหลายเจ้า มากๆครับไม่เคยมีบันทึกแน่ชัดว่าใครเป็นคนคิดค้นโรตีสายไหมขึ้นมาเป็นคนแรกแต่ว่าต้นกำเนิดเนี่ยคาดว่าจะมาจากชุมชนไทยมุสลิมในอยุธยานะครับที่พัฒนาและก็สืบทอดสูตรกันมาอย่างยาวนานอย่างที่เราเห็นทุกวันนี้ส่วนใหญ่ชื่อร้านโรตีสายไหมก็จะเป็นบางต่างๆนะครับช่วงหลังๆก็อาจจะมีการปรับสูตรสายไหมให้มันมีหลากสีหลากรสขึ้นทำให้แป้งมันมีรสชาติดีขึ้นนะครับนุ่มขึ้นแล้วก็ให้ถูกใจคนสมัยใหม่ด้วยนะครับกลับมาที่ร้านธันนรีอโยธยาครับที่นี่ก็ใช้สายไหมของเจ้านี้เหมือนกันแต่ว่าแป้งโรตีที่ร้านนี้เขาจะทำเองนะครับแป้งเขาจะเหนียวนุ่มหอมกลิ่นใบเตยทำสดใหม่ทุกวันเลยครับใครเดินผ่านไปผ่านมาตรงนั้นก็จะได้กลิ่นหอมครับเพราะว่าเขาจะทำแป้งใหม่ๆเลยนะแล้วก็ขายดีมากนะครับขายอยู่ที่ตลาดน้ำอยุธยาครับมีชุดละสามสิบห้า ห้าสิบ หนึ่งร้อยซื้อไปเป็นของฝากกันได้เลยครับแล้วก็ชิมฟรีด้วยแต่ชิมแล้วต้องซื้อเขาด้วยนะครับแล้วก็อีกที่นึงก็จะมีขายที่ร้านข้าวต้มครัวจีโต้นะครับถนนโรจนะใกล้ๆแยกวัดพญาตเป็นร้านอาหารร้านข้าวต้มแล้วก็มีโรตีขายด้วยครับไปชิมกันได้นะครับเดี๋ยวจะแปะพิกัดและรายละเอียดไว้ให้ทั้งคนที่อยากสั่งเส้นสายไหมนะครับแล้วก็คนที่อยากจะไปชิมโรตีสายไหมอร่อยๆครับผมเชิญได้ที่อยุธยายินดีต้อนรับนะครับวันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ